บ้านใหม่แกะกล่องมีให้เลือก 2 แบบรีบจองก่อนปรับราคาค่ะ ทรงบ้านทันสมัยสร้างอยู่บนเนื้อที่ 107 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 80 ตารางเมตร 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถงและ 1 ระเบียงพิกัดอยู่ที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วกับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ บ้านราคาถูกๆทั้งนั้นเลยค่ะ ซึ่งช่องของเรานะคะไม่มีการบวกราคาหรือว่า turn ราคา แม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้โอมีบ้านพร้อมที่ดิน แล้วก็มีตัวเลือกให้2ตัว2ตัวหรือ2หลังดีค่ะเอา2หลังก็ได้2ตัวก็ได้นะคะ ตอนนี้โอมายืนอยู่ที่บ้านสวนเขาพระพิกัดตรงนี้อยู่ที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ซึ่งเป็นที่ดินที่เนี่ยหน้าบ้านเราวิวเขาแบบเริ่มเทิมเลยค่ะ เรามีบ้านอยู่ตรงนี้2หลังด้วยกัน ซึ่งพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดเนี่ยประมาณนะคะ 80 ตารางเมตรโดยประมาณ แต่ว่าเนื้อที่ตามโฉนดเรามีอยู่2หลังด้วยกันนะคะ หลังนี้โอเรียกว่าหลังที่1ก็ได้เนาะเนื้อที่107 ตารางวาจะจองหลังไหนก็ได้ ราคาเดียวกัน ถ้าซื้อตอนนี้นะก่อนปีใหม่นี้ ตอนนี้เรามีการนะคะ คือทำบ้านเสร็จเรียบร้อย ติดตั้งผ้าม่านเสร็จหมดแล้ว พร้อมที่จะส่งมอบให้กับเจ้าของตัวจริงแล้วนะคะ ในพื้นที่ตรงนี้เดี๋ยวจะมีทีมจัดสวนลงพื้นที่จัดสวนปูยงปูหญ้าให้สวยงาม แต่ทั้งหมดนี้นะคะ ถ้ามาจองตอนนี้ภายในเดือนนี้ยังให้ราคานี้อยู่ ซึ่งเป็นราคาที่ว้าวมากๆเลย บ้านใหม่แกะกล่อง บ้านพร้อมอยู่ ราคาแบบสุดคุ้มมากๆเลยเพียง 1,690,000 บาท ล้อมรั้วทั้ง4ด้านแล้วพร้อมดินทุกอย่างพร้อมเข้าอยู่ได้ ภายในบ้านหลังนี้พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดประมาณ 80 ตารางเมตร 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงขนาดใหญ่ที่เราสามารถแบ่งเป็นโซน นั่งทานข้าวนั่งเล่นนะคะ หรือว่านั่งทำงานได้ รวมถึงมี 1 ห้องครัวให้ด้วย 1 ระเบียงเทอเรสพร้อมกับมานั่งเป็นรูปตัว L ติดถนนสาธารณะถึง 2 ด้าน แบบนี้บ้านใหม่สวยๆเรามีให้เลือกถึง 2 สีด้วยกัน ทุกท่านสนใจเลือกสีเทา หรือจะเป็นสีเหลืองก็แล้วแต่เดี๋ยวจะพาวนให้ดูแต่ที่แน่ๆบอกได้เลยว่า ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่อยู่ในแหล่งชุมชน เดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆเลยนะ ใกล้ตลาดใกล้อบต.ใกล้สถานีอนามัยนี่โอมาถึงแล้วนะคะหลังนี้ แต่ว่าทั้งหมดนี้เดี๋ยวจะพาชมตัวอย่างหนึ่งหลังก่อน หลังที่เป็นสีเหลืองข้างในเราได้มีการติดตั้งผ้าม่านให้เสร็จทุกอย่างเรียบร้อยพร้อมอยู่ได้เลย ส่วนหลังนี้ก็เดี๋ยวจะทยอยเข้ามาติดให้นะตอนนี้ให้ดูก่อนว่าเราทำอะไรให้บ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ มีบ้านต้องมีความปลอดภัยในเรื่องของประตูรั้วต่างๆนี่ค่ะ เห็นไหม เราติดตั้งนะคะ ประตูรั้วแล้วก็ล้อมรั้วทั้ง4ด้านให้ที่ถนนสาธารณะนี่คือด้านหน้าบ้าน ด้านหลังก็เป็นถนนสาธารณะเช่นกัน พื้นที่ตรงนี้นะคะ ข้างในเนี่ยจริงๆแล้วบ้านหลังนี้อยู่ในตำแหน่งโฉนด2แปลงนะคะ ถ้าเราจะซื้อเนื้อที่เพิ่มก็ได้ในราคานะคะ ที่ดินเปล่าตารางวาละ 7,500 บาทอยู่ฝั่งนี้นะคะ หรือว่าเราอยากได้บ้านหลังนู้นนะคะ หลังสีเหลืองเราก็จะซื้อที่ตรงนี้เพิ่มได้ หรือเราจะซื้อบ้านสีนี้นะคะ คืออันไหนก็ได้เจ้าของก็ขายให้ทางนั้นแหละนะคะ ตรงนี้บรรยากาศดีมากๆ แล้ววิวเขายิ่งเรามายืนอยู่ตรงนี้ทุกคนค่ะบอกได้เลยว่าวิวเขาที่สวยชัดมากๆเลย ทั้งสองหลังรูปทรงขนาดเท่ากันนะคะ รูปทรงเหมือนกัน แต่การตกแต่งมีความแบบว่า นิดหน่อยที่มันไม่เหมือนกันนะคะ อันหนึ่งแล้วคือสีไม่เหมือนกันนะคะสองก็คือในเรื่องของกระเบื้องต่างๆนี่เลยค่ะ แต่ว่า สวยมากนะคะ สวยจริงสวยจังเลยเห็นไหม พิกัดตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกนะคะ ตรงนี้การเดินทางเนี่ยคือใกล้มากๆใกล้กับบ้านผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะ และมีระเบียงเทอร์เลสตรงนี้นั่งได้กว้างมากๆเลยทุกคน แล้วแต่ว่าเราจะเข้ามานะคะ สนใจเลือกแบบไหนแปลงไหนหลังไหนคือได้หมดเลยในราคาเดียวกันนะ ขอย้ำว่าในราคาเพียงแค่ 1,690,000 บาท รวมค่าโอนภาษีรวมค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเลย บ้านใหม่แต่ว่าบ้านหลังนี้ตอนนี้ล็อกพอดีเลย ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวจะพาชมหลังสีเหลืองก่อน ซึ่งเป็นหลังที่ข้างในเนี่ยติดตั้งผ้าม่านเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยนะ ทุกคนพร้อมกันไหมถ้าพร้อมเดี๋ยวจะพาไปชมก่อนมา เดี๋ยว ทุกคนค่ะตอนนี้โอพร้อมจะพาชม บ้านพร้อมที่ดินที่ดินพร้อมบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้โอมาอยู่ภายในบ้าน ภายในสวนนะคะ ไม่ใช่ภายในบ้านภายในสวนเรียบร้อยแล้ว หน้าบ้านเรามองเห็นวิวเขาแบบนี้คนโอเคไหมคะโอ้ว่าโอเคมากๆเลย หาซื้อที่ดินสักแปลงหนึ่งพร้อมบ้าน พร้อมอยู่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ แล้วมองเห็นวิวชัดๆแบบนี้ โอ้ว่ามันเลิศที่สุดแล้ว มันเลิศมากๆแล้วค่ะ บ้านมีอยู่สองหลังให้เลือก เราจะเลือกหลังไหนก็ได้ ตอนนี้คือขาดแค่จัดสวน โอลี่พาทุกคนดูก่อน กลัวว่าโปรโมชั่นนี้จะพลาดจะหมด เพราะว่าหลังจากปีใหม่นี้มีการปรับราคา ทุกคนจะไม่ได้ราคานี้ โอเลยต้องรีบต้องเร่งต้องด่วนแล้วนะคะ นี่ มีให้เลือกอยู่สองหลังสองแบบนี่เลยค่ะ ราคาสุดคุ้มพื้นที่ใช้สอยมากกว่า 80 ตารางเมตร 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถงขนาดใหญ่เลย แล้วก็รวมถึงพื้นที่ระเบียงหน้าบ้านนี่ค่ะเห็นไหม บ้านหลังนี้ตอนนี้ล็อกอยู่ไม่สามารถเข้าได้ ซึ่งเราชอบหลังไหนจองหลังนั้นได้เลย ตอนนี้เข้าหลังนี้ได้ติดตั้งผ้าม่านเสร็จแล้วผมก็เลยจะพาทุกคนไปชมก่อนเนาะมีเพื่อนบ้านล้อมรอบบรรยากาศดีน้ำไฟทุกอย่างพร้อม เรียบพร้อมทุกอย่างเลยแค่หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย ตรงนี้จะเป็นพื้นที่บรรยากาศรอบๆหน้าบ้านของเราเนาะโอแพลนให้ดูก่อน ช่วงนี้หน้าหนาวค่ะ อากาศดีมากเลย เหมาะมากๆเลยนะ ถ้าเราจะหาที่ดินสักแปลงหนึ่งเพื่อเป็นที่พักผ่อนพักตากอากาศ บ้านหลังแรกหรือบ้านหลังที่สองก็ได้ เพราะว่าตรงนี้เป็นบ้านใหม่ ไม่ใช่จะหาได้ง่าย ๆ นะ ที่เราจะหาบ้านสักหลังหนึ่งได้แบบว่าทุกอย่างเพียบพร้อมในราคานี้ ถือว่าคุ้มค่าเกินราคาแล้วนะคะ นี่เห็นไหมทรงโมเดิร์นสไตล์แบบทันสมัยสุดๆเลย วันนี้เรามีให้เลือกอยู่สองหลัง เรามาก่อนเรามีสิทธิ์เลือกแปลงที่ชอบแปลงที่ใช่หลังที่ชอบหลังที่ใช่ ก่อนใครๆ ทั้งสองหลังรูปทรงคล้ายๆกันนะคะ อาจจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของสีที่ทางของการเข้าออกบ้านนะคะ ซึ่งหลังนี้ก็ได้นะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะสำหรับหลังนี้ 89 ตารางวานะคะ พื้นที่ตามโฉนดเลย บ้านทรงแบบนี้2ห้องนอนนะข้างใน1ห้องโถงที่กว้างใหญ่มากๆเลย พื้นที่ 89 ตารางเมตร เราสามารถซื้อเพิ่มได้อีก 89 ตารางเมตร เพราะว่าเจ้าของมีการล้อมรั้วเป็น2โฉนด2แปลงไว้นี่เลยค่ะ แต่เราไม่ชอบไม่เป็นไรค่ะ ซื้อหลังเดียวก็ได้ 1,690,000 บาท แต่ถ้าเราจะซื้อทั้ง2หลังเลย แล้วก็ซื้อพื้นที่ตรงกลางเพิ่ม อย่างหลังนี้พื้นที่ทั้งหมดนะคะ ตามโฉนด 107 ตารางวานะคะ ตัวบ้านขนาดพื้นที่ใช้สอยเท่ากัน แล้วเราก็ซื้อพื้นที่ตรงกลางเพิ่มก็ได้ หรือไม่เอาก็ได้ไม่เป็นไร ซื้อหลังไหนก็ได้ได้หมดเลยนะคะสำหรับหลังนี้รวมเนื้อที่กว้างๆแบบนี้เลย ถ้าจะเอาเป็นเนื้อที่เต็มคือ178 ตารางวานะคะ ก็คือ2โฉนด นะคะนี่ จะตกราคา 2,350,000 บาท หรือว่าเราอยากได้หลังนู้นนะคะ อยากได้หลังนู้นแต่ซื้อที่ตรงนี้เพิ่มก็ได้ คำนวณที่ตรงนี้ 89 ตารางวา ราคาตารางวาละ 7,500 บาท ทุกคนบรรยากาศสุดฟินวิวเขาชัดๆแบบนี้ หายากมากๆเลย ล้อมรั้วด้วยลวดหนาม4ด้านให้เรียบร้อย จัดสวนปลูกต้นไม้ให้บรรยากาศน่าอยู่น่าฟินมากๆ ตอนนี้เหลือเก็บงานรายละเอียดภายในสวน มีประตูเลื่อนเข้าออกได้สะดวกสบาย แล้วก็จะมีพื้นที่จอดรถนะคะ เทด้วยหินคลุกให้นะนี่คือทางสาธารณะที่อยู่หน้าบ้านของเรา จริงๆแล้วถนนสาธารณะนะคะ จะมีทั้งด้านหน้าบ้าน แล้วก็หลังบ้าน เราจะเข้าออกได้หลายๆทางเลย ตรงนี้เป็นการเดินทางที่สะดวกสบายสุดๆเลยนะ ห่างจากถนนหมายเลข 201 เพียง 4 กิโลเมตร ห่างจากถนนเขาทุเรียน 2.8 กิโลเมตรเองค่ะ มองเห็นวิวเขานะคะ แล้วก็รูปแปลนของโฉนดเนี่ย ถือว่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ สวยงามมากๆเลยนะคะนี่ ประตูนี้นะคะกว้างถึง 5 เมตรนะคะรถเข้าออกได้สะดวกสบายปลูกต้นไม้ไว้เรียบร้อยนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เราล้อมรั้วทั้ง4ด้านให้ติดถนน2ด้าน มีด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังตรงไปข้างในก็ยังมีเพื่อนบ้านที่กำลังจะสร้างบ้านในอนาคตเนาะเดี๋ยวเราพาไปดูภายในบ้านหลังนี้ก่อนหลังนู้นนะคะ เราจะดูภายในบ้านไม่ได้เพราะว่าเจ้าของล็อกบ้านอยู่พอดีเลย แต่ว่าจะเห็นวิวเขาแบบนี้นะคะ เห็นไหมสวยไหมสวยมากเลยนะทุกคน ใครสนใจคือรีบได้เลยนะ ถ้าเรามาก่อนเนี่ยเรามีสิทธิ์เลือกว่าจะเอาหลังไหนแปลงไหน ถ้ามาทีหลังโอกาสเลือกก็น้อยลงนะคะนี่ บ้านหลังนี้พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดเลยนะคะ ตัวบ้านเนี่ย 80 ตารางเมตรนะคะ ส่วนพื้นที่เนื้อที่ตามโฉนดคือ 107 ตารางวาโฉนดคุดแดงตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก มีต้นไม้นะคะ รอบบ้าน เดี๋ยวเราจัดสวนให้สวยเลยทุกคน ปูยงปูหญ้าให้อย่างดี แล้วก็มีพื้นที่เทคอนกรีตนะคะ รอบบ้านสามารถเดินได้ทั้งสองหลังเหมือนกันทุกคนดูสิ วิวแบบว่าจึ้งมากๆเลยนะ ชอบแบบสีสว่างหรือว่าชอบแบบสีออกเป็นแบบนี้นะคะ แล้วแต่ความชอบเนาะอันนี้ไม่เหมือนกัน เราพยายามทำเพื่อเอาใจลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ให้ได้บ้านที่แบบว่า อยู่ในสไตล์ของเราอยู่ในแบบฉบับของเรา นี่คือพื้นที่หน้าบ้านที่มีความกว้างมากๆ ปูหญ้าปลูกต้นไม้ก็รู้สึกว่าเราจะได้เป็นบ้านสวนที่แบบว่าเพียบพร้อมแล้วก็พร้อมอยู่ได้เลยนะ ก่อนที่โอจะเข้าไปภายในบ้านเดี๋ยวจะพาทุกคนวนรอบก่อน ให้ดูตรงนี้ก่อน อันนี้คือเป็นระเบียงหน้าบ้านที่มีความกว้างน่าจะประมาณ2เมตร50หรือ3เมตร2เมตร50ได้โดยประมาณนะ แล้วก็มีมานั่งเป็นตัว L แบบนี้เข้าบ้าน รอบบ้านคือเป็นประตูหน้าต่างกระจกอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะคะ เดินรอบบ้านตรงนี้เป็นพื้นคอนกรีตกว้างน่าจะประมาณ 80 เซนมั้งคะ เริ่มปลูกต้นไม้แล้วนะคะวิต้นพริกงามมากเลยดูดิ ระบบน้ำระบบไฟทุกอย่างเรียบพร้อมนะคะ พร้อมที่จะเข้ามาอยู่อาศัยได้เลย นี่เลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นพื้นที่หลังบ้านที่เราสามารถที่จะใช้ประโยชน์ หรือจะทำเป็นพื้นที่ซักล้าง หรือว่าจะสร้างครัวเพิ่มเติมได้เช่นกัน ด้านหลังตรงนี้เป็นทางสาธารณะ นี่ค่ะเสาไฟเป็นสาธารณะทั้งหมดเลย มีเพื่อนบ้านนะคะ อาศัยอยู่ตรงนี้ นี่เลย จากตรงนี้นะคะ เราจะไปข้างในก็มีเพื่อนบ้านอาศัยอยู่ นี่คือประตูเข้าออกหลังบ้านเดี๋ยวพาออกมาเนาะตอนนี้ให้ดูก่อนรอบบ้าน นี่คือพื้นที่ข้างบ้านที่เราสามารถที่จะสร้างห้องเพิ่ม หรือว่าจะทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นได้หมดเลยนะคะนี่ มีต้นมะม่วงต้นใหญ่ๆให้ลูกดกๆทุกๆปีเลย พื้นที่เราสามารถเดินรอบบ้านได้สะอาดสะอาดนะคะ นี่เลยค่ะ โอพาเดินรอบบ้านก่อนนะ พื้นที่ว่างตรงนี้ทุกคนจะได้เห็น บ้านสีเหลืองหลังนี้ ตั้งอยู่บนเนื้อที่ 107 ตารางวา บ้านสีเทาสร้างอยู่บนเนื้อที่ 89 ตารางวาหลังไหนก็ได้ราคาเดียวกันนะ จองตอนนี้ ราคานี้เฉพาะก่อนปีใหม่นะทุกคน หลังจากนี้เราอาจจะมีการปรับราคา เนื่องจากว่านะคะ คืออย่างที่ทุกคนเข้าใจกันเนาะ หลายๆอย่างมันก็จะมีการปรับสิ้นปีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาษีต่างๆ ฉะนั้นทุกอย่างมันก็ต้องเพิ่มตาม แต่ถ้าซื้อภายในปีนี้คนคุ้มค่ามากๆเลยนะนี่ไปเดี๋ยวพาไปชมภายในบ้านดีกว่านะ ตอนนี้คือเหลือแค่จัดสวนนะ เราจัดสวนให้แบบว่าพร้อมเข้ามาชื่นชมนะคะ บรรยากาศของเราได้เลย นี่บรรยากาศภายในบ้านน่าอยู่มาก ตรงนี้คือจะเป็น ที่พักเท้าเนาะถอดรองเท้าได้นะคะ บันได อันนี้คือจะเป็นพื้นระเบียงหน้าบ้าน นั่งเล่นชิลๆนะคะ เอาเก้าอี้มาตั้งแล้วก็นั่งรับประทานอาหาร ฝั่งตรงข้ามก็จะมีเพื่อนบ้านที่น่ารักน่ารักนะคะ อยู่กันเป็นประจำส่วนใหญ่คนแถวนี้ที่มาอยู่คือจะเป็นคนเมืองเนาะ คนเมืองคนในกรุงเทพนะคะ ก็ มาพักผ่อนพักตากอากาศ มาลิ้มรสธรรมชาติของตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกค่ะ ที่ดินพร้อมบ้านราคา 1,690,000 บาท เฉพาะภายในปีนี้นะ หลังจากนี้เราปรับพื้นทุกคนจะไม่งอแงกันนะคะ ประตูหน้าบ้านกว้างๆเลยนะ เป็นบานแบบเลื่อนสลับ ไม่ใช่สลับสีเลื่อนซ้ายขวาออกได้เลย เดี๋ยวเข้าไปดูหลังนี้เราได้มีการติดตั้งผ้าม่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคน เข้ามาภายในห้องโถงแล้วนะคะ พื้นที่ตรงนี้ค่ะทุกคน การเดินทางที่สะดวกสบายมากๆเลยนะ ห่างจากโรงเรียนในร้อยเนี่ยเพียงแค่ 9.7 กิโลเมตรค่ะ หรือเราจะมาจากแยกจปรห่างกัน 10 กิโลนะคะ หรือว่าเราจะมาจากแยกช้างก็จะห่างกันอยู่ 7.4 กิโลเมตร โรงพยาบาลนครนายกห่างกัน 8.3 กิโลเมตร ตลาดสดนครนายกห่างกัน 7.2 กิโลเมตร สถานีตำรวจ 7.1 กิโลเมตร โลตัส 6.3 กิโลเมตร แมคโคร 5.4 กิโลเมตรเองค่ะ ตลาดโรงเกลือ 5.8 กิโลเมตร วัดหลวงพ่อปากแดงก็ห่างกันแค่ 5.8 กิโลเมตร ภูตะลึงคาเฟ่ใกล้กับบ้านเรามากๆเลยห่างกัน 4.2 กิโลเมตรค่ะ น้ำตกลานรัก 8.1 กิโลเมตร ทุกคนเดินทางสะดวกสบายมากๆ ห่างจากอ่างเก็บน้ำห้วยปรือเพียง 9.1 กิโลเมตร ตอนนี้เราติดตั้งผ้าม่านเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวจะเปิดให้ทุกคนดูเนาะ ตอนนี้ให้ชมก่อน นี่เลย ผ้าม่านภายในบ้าน ทุกคนจ๋าเราทำเป็นผ้าม่าน2ชั้นให้ ทุกคนจะได้แบบว่า อยู่เหมือนแบบถ้าเราไม่อยากเปิดผ้าม่าน ทั้งหมดนะคะ เราก็เหมือนเปิดให้แสงเข้าก็ปิดผ้าม่านตรงนี้ คนก็มองไม่เห็นภายในบ้านเราแล้วนะคะ ตรงนี้คือจะเป็นฝ้าค่ะ ฝ้าก็จะเป็นฝ้า2ชั้นฝ้าหลุมแบบนี้มีไฟฟ้าภายในห้องโถงตรงนี้ ทั้งหมดนะคะ6จุดด้วยกันเฉพาะหลุมตรงนี้5จุดนะคะไฟฟ้าแสงสว่าง พอต่อความต้องการมนุษย์อย่างเรามากๆแล้วนะคะและตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะไฟฟ้านี่คือประตูที่เราจะเข้าไปนะคะห้องครัวกันทุกคนข้างในก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวนะคะเราก็ทำไว้ให้เป็นอย่างดีเลยส่วนตรงนี้ฝั่งนี้นะคะจะมีห้องนอนอยู่2ห้องภายในห้องโถงนะคะทาด้วยสี ออกขาวๆนะคะเพื่อให้ความ อบอุ่นแล้วก็มีความหรูหราให้กับตัวบ้านนั่นเองนะคะนี่ตอนนี้โอเปิดผ้าม่านเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวจะเปิดตรงนี้ให้ทุกคนดูกันค่ะนี่ เมื่อเราเปิดผ้าม่านเสร็จเรียบร้อยผ้าม่านเราเป็น2ชั้นนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็จะเห็นเพื่อนบ้านนะคะทุกคน นี่ตอนนี้เปิดเสร็จแล้วค่ะ นี่เลยค่ะก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าม่านนะคะมีที่ เขาเรียกอะไรนะเก็บผ้าม่านด้วยประมาณนี้ โอเคทุกคนเดี๋ยวพาเข้าห้องนี้ก่อนนะคะ ซึ่งห้องนี้จะเป็นห้องนอนที่1ไม่มีห้องน้ำนะคะข้างในนี้ ทัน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 นี่เลยค่ะ ติดผ้าม่านเสร็จเรียบร้อยนะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นผ้าม่านใหญ่นิดนึงนะคะสูงนิดนึงเพราะว่า เราทำเป็นหน้าต่างแบบโปร่งทุกคนคะตอนนี้ เปิดผ้าม่านออกเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ หน้าต่างของเราก็จะเป็นหน้าต่างที่แบบว่า สูงโปร่ง นี่ ฝั่งนี้ก็เปิดเรียบร้อยประมาณนี้นะคะ พื้นบ้านปูด้วยกระเบื้องแกรนิโต้ทั้งสองหลังแบบนี้เลยขนาด 60x60 ลายหินอ่อนตรงนี้เป็นทางที่ เดินเข้ามานะคะฝ้าห้องนอนจะเป็นฝ้าฉาบเรียบ มีไฟฟ้าแสงสว่าง1จุดต่อไปเราจะไปเข้า ห้องนอนที่2ซึ่งมีห้องน้ำในตัวค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ ห้องนี้เป็นห้องออกเป็นสีเทาๆนะคะ เราได้มีการติดตั้งผ้าม่านเรียบร้อย สีสันผ้าม่านสวยมากเลยค่ะทุกคน ดูแบบว่า มันบรรยากาศสุดๆเลยอ่ะนี่คือห้องนอนที่2นะคะทุกคนห้องนอนนี้มีห้องน้ำในตัวเดี๋ยวพาเข้าไปดูนะคะ บ้านหลังนี้สร้างอยู่บนเนื้อที่นะคะหลังสีเหลืองสร้างอยู่บนเนื้อที่107ตารางวาราคา 1,690,000 บาทส่วนบ้านสีเทาสร้างอยู่บนเนื้อที่89ตารางวา ราคาเดียวกันถ้าเราจะซื้อพื้นที่เพิ่มตารางวาละ 7,500 บาทก็คืออยู่ข้างๆบ้านนี้นะคะซื้อหลังไหนก็ได้ไปเดี๋ยวจะพาไปดูภายใน ห้องน้ำกันค่ะ นี่เลย อันนี้คือห้องน้ำที่หนึ่งนะคะ ภายในห้องน้ำมีชักโครกค่ะ มีฝักบัวอาบน้ำมีช่องระบายอากาศ ช่องแสงมีไฟฟ้าแสงสว่างหนึ่งจุดปูกระเบื้องตั้งแต่พื้นถึงฝ้าฝ้าถึงพื้นเรียบร้อย มีกระจกสองหน้าส่องความสวยความหล่อ มีที่วางของ มีอ่างเก็บน้ำ มีที่ตากผ้าเก็บผ้าวางผ้า พื้นปูด้วยกระเบื้องลายแบบเขาเรียกอะไรลายเล็กๆลายโมเสกนะคะ เรียบร้อยแบบนี้ ผนังเน้นปูด้วยกระเบื้องสีขาว เพื่อมีความแบบว่าอบอุ่น มีความเรียบร้อยน่ารักดูแลง่ายอบอุ่นมากๆเลย แอบตกแต่งด้วยกระเบื้องนะคะ สีสันที่ออกโทนแบบว่า two-tone เล็กน้อย แต่รวมๆแล้วบรรยากาศน่าอยู่มากๆเลยค่ะทุกคน ห้องน้ำที่หนึ่งผ่านไปต่อไปคือเราจะไปห้องครัวกันค่ะ พื้นบ้านสีเดียวกันหมดเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ตอนนี้เราเปิดผ้าม่านชั้นแรกเรียบร้อยแล้ว ให้ดูอีกรอบหนึ่งก่อนที่เราจะไปในครัว นี่เลยค่ะ ชั้นที่สองก็คือจะเป็นผ้าม่านแบบบางๆ เราก็ปิดไว้นะคะ ไม่ให้คนเห็นเราแบบ เต็มๆเลย อาจจะเห็นแบบลางๆนะคะ ต่อไปค่ะเราจะเข้าไปที่ ห้องครัวกับห้องน้ำที่อยู่ด้านนอก นี่เลยตอนนี้ก็ช่างรอนะคะ เก็บอุปกรณ์อีกเล็กน้อย เคาน์เตอร์ครัวค่ะทุกคน ติดตั้งผ้าม่านนะคะ ในครัวเป็นสีแดงเพื่อนะคะให้มีความโดดเด่นแล้วก็เข้ากับบรรยากาศของเคาน์เตอร์ครัว ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ ด้านหลังมีประตูสามารถเข้าออกได้ แต่ตอนนี้เรายังไม่เข้านะคะ เราจะเข้าไปที่ห้องน้ำกันก่อนนี่เลยค่ะ นี่ก็เป็นประตูที่เราออกมาจากทางห้องโถงใหญ่นะคะ มีกล่องควบคุมไฟฟ้า มีช่อง service ใต้หลังคาแบบนี้ เป็นฝ้าฉาบเรียบทั้งหลังนะคะ ทั้งสองหลังนะบ้านจะคล้ายๆกันนะคะ อันนี้คือฝ้าภายในห้องน้ำค่ะ มีช่องระบายอากาศช่องแสง ปูกระเบื้องนะคะ เล่นสีไว้สีขาวเน้นๆเลยนะ สวยมาก มีช่องแสงช่องระบายอากาศนะคะ มีชักโครก มีอ่างล้างมือล้างหน้าแปรงฟันที่วางของกระจก แล้วก็ราวตากผ้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นประตูค่ะ ภายในห้องน้ำมีที่อาบน้ำด้วย ฝักบัวอาบน้ำอยู่มุมนี้ พื้นห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นพื้น กระเบื้องลายหินอ่อนประมาณนี้เลยค่ะ มีชักโครกนะคะ กระเบื้องสวยงามปูตั้งแต่ถึง จากพื้นถึงฝ้าเพดานแบบนี้นะคะ ติดตั้งกระจกสองหน้าเรียบร้อย จากตรงนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปด้านนอกที่เราสามารถที่จะออกจากตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าม่าน ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ส่วนตรงนี้คือจะเป็นประตูที่เราจะออกหลังบ้าน ว้าววันนี้อากาศเย็นมากๆเลยทุกคน ด้านหลังเราก็มีการล้อมรั้ว ลวดหนามไว้เรียบร้อยมีเพื่อนบ้านล้อมรอบบรรยากาศวันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะคะนี่คือมิเตอร์น้ำระบบน้ำที่เราเดินไว้ตรงนี้ทางลงเข้าออกด้านหลังก็จะมีบันได1ขั้นนะคะพื้นปูด้วยกระเบื้องประมาณนี้สนใจรีบมาดูรีบมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของกันนะบ้านหลังนี้รอเจ้าของตัวจริงอยู่ไม่ใช่หลังนี้สิเรามีทั้งหมด2หลังด้วยกันนะคะหลังสีเทานะคะพื้นที่ สร้างอยู่บนเนื้อที่89ตารางวา หลังสีเหลืองสร้างอยู่บนเนื้อที่107ตารางวาซื้อหลังไหนก็ได้ราคาเท่ากันก่อนปีใหม่นี้ 1,690,000 บาทถ้าเราจะซื้อที่เพิ่มมีว่างตรงกลางอยู่แปลงหนึ่ง89ตารางวาก็จะเพิ่มอีกตารางวาละ 7,500 บาทราคาที่แจ้งขายเป็นราคาที่รวมค่าโอนรวมภาษีให้ทั้งหมดเลยค่ะทุกคนสนใจก็แวะเวียนกันเข้ามาดูได้นะคะบ้านเหลือเก็บ ทำสวนนะคะนิดหน่อยหน้าบ้านแล้วก็มองเห็นวิวเขาแบบนี้ทั้งสองหลังเลยโอเคทุกคนการพาชมก็น่าจะประมาณนี้เนาะสนใจรีบมาดูเลยค่ะตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบาย โดยรวมของที่ดินพร้อมบ้านหลังนี้ก็ประมาณตามที่พาชมไปเลยนะคะท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆบ้านสวยๆราคาถูกๆแบบนี้อีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ